นะครับ โอเค
ครับแล้วก็ตัวเลขนักท่องเที่ยวนะครับ8เดือนของเรานะครับผมก็ออกมาแล้วนะครับทะลุเนี่ย18ล้านคนแล้วนะครับผมก็
อืม
ปีช่วงที่ผ่านมาเนี่ยก็เรียนตามตรงว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ยกลายเป็นว่าลดลงครับพี่มน
อืม อ่า
ลดลงประมาณ20กว่า 27% week on week เลย
ตามที่คาดเหมือนกันจากเศรษฐกิจเขาอืม
ครับเพราะเศรษฐกิจเขาไม่ค่อยดีนะครับเพราะฉะนั้น คือเดือนที่แล้วถ้าจำกันได้เนี่ยนักท่องเที่ยวจีนเนี่ยแซงนักท่องเที่ยวมาเลนะครับในเดือนนั้น
อ่า ครับ
มาเป็นที่1ตอนนี้ก็ drop ลงมาแล้วนะครับมาเลเนี่ยกลับยังโอเคอยู่นะครับเพิ่มขึ้น
อืม
15% week on week นะครับก็เลยทำให้ภาพรวมของนักท่องเที่ยวอาเซียนเนี่ยเข้ามาเนี่ยยังโตอยู่
อืม
8% นะครับก็รวมๆแล้วจากภาพเนี่ยเดือนที่แล้วก็ประมาณ 2.5 ล้าน นะครับผมก็ยังถือว่าเข้าเป้าอยู่ไหมครับแล้วเป้าปีนี้เรามองเท่าไหร่ครับ
อืม ก็ถือว่าเข้าเป้านะครับเพราะว่าอย่างที่คุยกับคุณก้องมาเขาเพิ่งปรับในเรื่องของนักท่องเที่ยวขึ้นมาจาก24ล้านเป้าหมายใหม่ก็จะเป็น28ล้านถ้า28ล้านเราหักเนี่ย18ล้านก็เหลือประมาณ10ใช่ไหม
อืม
ซึ่ง10ล้านเนี่ยอย่างเดือนที่ผ่านมาเดือนสิงหาเนี่ยกับกรกฎาเนี่ยได้มาประมาณ 2.5 ล้านต่อเดือนงั้นอีก4เดือนคือเดือน9 10 11 12รวมกันก็คือ10ล้านพอดีก็จะเข้าเป้า28ล้านดังนั้นเนี่ยมันก็เป็นไปตาม
อืม ครับ
เทรนด์ที่ชัดเจนนะครับแล้วอย่าลืมว่าช่วงไตรมาส 4มันก็จะเป็น high season ด้วย
high season อาจจะเยอะกว่า 2.5 ล้านก็ได้
ใช่ก็มีโอกาสไปถึง3ล้านอะไรแบบนี้นะเนี่ยเป้า28ล้านก็เชื่อว่าถึงแน่นอนนะครับ
ครับ
แล้วก็แน่นอนที่เราคุยกันว่านักท่องเที่ยวจีนเนี่ย ก็ด้วยเศรษฐกิจเขาเนี่ยก็มีโอกาสที่ทำให้เป้าที่เคยมองแบบ 4-5 ล้านเนี่ยอาจจะไม่ถึง
อืม
อาจจะเหลือแค่ประมาณ3ล้านกว่า4ล้านอะไรเงี้ยก็ทำให้เนี่ยภาพก็เริ่มเห็นละว่าก็มีผลกระทบจริงๆก็หวังว่ารัฐบาลของจีนเนี่ยเขาจะมีมาตรการที่กระตุ้นทำให้
ครับ
ภาพรวมของการบริโภคของเขาเนี่ยมันดีขึ้นทำให้คนของเขาสามารถที่จะมีเงินมาเที่ยวได้กับประเทศเรามากขึ้นนะครับ
อืม ครับ แต่เหมือนว่าทางรัฐบาลเองก็มีจ่อว่าจะทำลดฟรีวีซ่านะครับผมเจาะเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยวจีนอะไรพวกนี้นะครับผมก็อาจจะช่วยนะครับ
ใช่ก็นี่ก็ อาจจะช่วยได้แต่ว่าถ้าเรามองเนี่ยถ้าจำไม่ผิดเนี่ยตัวเลขของนักท่องเที่ยวจีนต่อเดือนมันจะอยู่ประมาณสักประมาณ 400,000 ได้ประมาณเกือบ 400,000 แล้วตัวตีกลมๆสมมติ 400,000 ไปอีก4เดือนเงี้ยมันก็อยู่ประมาณแค่1.5 ล้าน 1.6
อืม
ล้าน 1.5 ล้าน 6 บวกกับตอนนี้อยู่ที่ 2.2 ล้านใช่ไหมครับก็คือไม่ถึง4ล้านจริงๆอันนี้ก็เลยเป็นเป้าที่ค่อนข้าง
ครับ
challenging ว่าจะไปถึงเกิน4ล้านหรือเปล่า แล้วก็เป็นความหวังอันนึงเหมือนกันของ GDP ไทยว่าถ้านักท่องเที่ยวจีนเขาไม่ได้กลับมาแบบเต็มรูปเต็มตัวเนี่ยมันก็อาจจะกระทบนิดหน่อยในเรื่องของตัวเลข
อืม อืม
GDP ได้
ครับ
นะครับแล้วก็พอดีเลยก็คือทางคุณน้องอาร์ตนะครับซึ่งดูเรื่องของกลุ่มโรงแรมก็ออก paper มาพอดีช่วงนี้ก็มีการคุยกับพวก Fund Manager ผู้บริหารผู้จัดการกองทุนของทางไทยเนี่ยหลายหลายที่อยู่ ก็เป็นพอไปคุยเนี่ยก็เป็นการเชียร์กลุ่มโรงแรมนะครับ แล้วก็ CENTEL เนี่ยก็ยังเป็น top pick ของกลุ่มอยู่ในภาพรวมทุกอย่างที่เคยคุยกันตั้งแต่งบไตรมาส2ละ โรงแรมส่วนใหญ่ก็เรียกว่างบอะไรต่างๆ ก็กลับมาเรียกว่าดีขึ้นเยอะเลย แล้วก็เชื่อว่าครึ่งปีหลังเนี่ยจะดีขึ้นไปอีกนะครับ แล้วก็ที่เห็นชัดเจนก็จะเป็น CENTEL นี่แหละ ที่ตอนนี้ก็เป็นตัวที่เรียกว่าดูดีที่สุดละในกลุ่มนะครับ
ครับ
ก็เลยเป็น top pick CENTEL target price ที่ให้ก็คือ 59 บาทนะครับ นี่ก็เป็น paper สรุปสั้นๆ ว่าก็ถือว่าโดยภาพรวมโรงแรมก็ยังเป็นกลุ่มที่เราชอบอยู่นะครับ